พี่น้อง มื้อนี้แม่หอยสิพามาเบิ่งเอาหน่อไม้ หน่อไม้ด้ามขวานคุณพ่อเรามาปลูกไว้นี่ เห็นบ่ หน่อด้ามขวานนี่มันต้มหวาน มันต้มแซ่บเด้ มาเบิ่งหน่อไม้ เนี่ย สิเอาไปทำหน่อไม้ส้ม นี่พี่น้องนี่ หน่อบักใหญ่ ถ้าหน่อส่ำนี่นี่ ถ้าหน่อส่ำนี่นี่ ถ้าเกินนี่มันสิเหลาหน่อไม้ส้ม มันสิเป็นป่อง
แม่น
เฮาก็ต้องเอาครึ่งๆ เพราะว่าถ้าเฮาสิเหลาหน่อไม้ส้มเนี่ย มันเป็นป่องเด้อ เฮาต้องเอาเป็นตาเต้าใหญ่
กำลัง
แค่นี้มันพอดีนะคะ ถ้าปล่อยมัน มันก็สิเป็นกอใหญ่ บ่อยากให้มันเป็นกอใหญ่ค่ะ มันลาม อันแม่หอยสิพามาเบิ่ง มาเบิ่ง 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 เนี่ย มันอ้อมกออยู่ มันกำลังเกิดหลายพี่น้องนี่ เนี่ย ถ้าเฮาไปคั่นหน่อไม้ส้ม เฮาเอาหน่อส่ำนี้ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ หน่อบักใหญ่ มาเบิ่ง รอกอเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้มันบ่ทันได้เกิดคักซื่อๆเด้ เพราะว่าฝนเขาก็มาซื่อๆ ถ้าสมมติว่ามันเกิดอีหลี คือมันอ้อมกอเลยค่ะ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ หน่อไม้ มาพี่ อ้อมกอมาพี่ มันสิมีมาเรื่อยๆ กออื่นก็มีค่ะ แต่ว่ามันอยู่ห่างกัน เนี่ย สับง่ายง่ายพี่น้อง มันคืออย่างนี้ละเบิ่ง แต่มันคืออย่างนี้ มื้อแลงน่ะ สิเหลาหน่อไม้ส้มค่ะ สิได้นอนง่ายบ่ เห็นบ่ นี่ เหลาหน่อไม้ส้มนี่ต้องเอาหน่อส่ำนี้นะพี่ เนี่ย มาดู เนี่ย ถ้าหน่อใหญ่ส่ำนี้มันเหลาหน่อไม้ส้มบ่ได้หลายเนี่ย แต่ก็จำเป็นได้เอา เพราะว่าบ่อยากให้มันแตกกอขึ้น มันสิลามค่ะ เนี่ย อันนี้คือมันหน่อยาวแล้วนะคะเนี่ย เนี่ย อุ๊ย มดแดง มด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกอพุ้นอีก อันนี้กอที่สองพี่น้อง เราจะเอาไปทำหน่อไม้ส้มนะคะ นี่ ถ้าแม่หอยเฮ็ดก็มีแต่แนวไวๆ ดอก บ่เฮ็ดพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ เห็นบ่ ก็ต้องโยนไปกินค่ะพี่น้อง อันมันออกกออยู่ คุณพ่อว่าสับไปโลด บ่อยากให้มันแตกกอ มันสิแก่คักโพด เนี่ยก็สับไปเลยบ่ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ สับไวๆ สินะ จะหน่วยใหญ่ๆ แม่หอยเฮ็ดหยังต้องไว บ่ทันใจบ่ได้ค่ะ เห็นบ่ อันนี้คือเป็นกอนี่แหละพี่น้อง นี่จะหน่วยใหญ่ๆ นะคะ ฝานออกได้บักหลายเด้อนี่ หน่อไม้ส้มนี่ ฝานออกได้บักหลาย มาเบิ่งกอนี่อีก ก็สิใส่คุบ่แม่นหยังเด้อ คือมันอยู่ใกล้ค่ะ แต่ก็เพิ่นว่าสับหน่อไม้บ่ให้ใส่กับคุ แต่คือมื้อนี้ก็ห้ามบ่ได้ดอกค่ะ มาพี่ มาเบิ่งพี่ นี่นะคะ อันนี้หน่อมันสิอยู่ หน่อมันสิอยู่หกแน่ เพราะว่า กอนี่มันอยู่กอใหญ่ จะเอาไปเหลาหน่อไม้ส้มนะคะ ตัวก่อนนี่แม่หอยเอาไปเทื่อนึง เราไปต้มมันก็เลยห่าง มันมีแต่ตับเต่านะคะ เอาที่สี่ละหัวมันส้ม ก่อน ตั้งอีกค่ะ ตั้งอีก หน่องามงามพี่น้อง หน่องามขนาด เดี๋ยวนะคะ มันมีหน่อในๆ ตรงนี้จ้ะ หน่อในๆ ก็มี อยู่ในๆ ตรงนี้เล็กๆ นี่ไม่สมต้องเอาแบบนี้ เนี่ย ถ้ามันเหี่ยวมันเป็นจังซี่ มันสิเหลาหน่อไม้ส้มบ่ดี แต่มันขาดแล้วก็ต้องได้เอาจ้ะ ถ้าเหลาหน่อไม้ส้มต้องเอาหน่อนางๆ นะคะ เห็นไหม มันนี่สิเหลาหน่อไม้ส้มนะคะ โอ้ย ไปเอาอีกกอหนึ่งอยู่ไกลๆ สิ